เรื่องแรกนะคะคือเรื่องตาของเรานะคะ ตาดูในรูปนะคะ ตาของเรา ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ eye ตาใช่ไหมคะ ตามีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะดูสิ่งต่างๆรอบตัวเราใช่ไหมคะเด็กๆเอาไว้ดูทีวีก็ได้นะคะแต่ ห้าม วิธีการดูแลรักษาตาห้ามขยี้ตาแรงๆเพราะถ้าขยี้ตาแรงๆจะทำให้ตาเจ็บอักเสบและบวมได้นะคะแล้วเวลาออกแดดนะคะให้เด็กๆสวมแว่นกันแดดเหมือนเด็กในรูปนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ รักษาตาของตัวเองไว้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องหู หูภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ear หู ear หูนะคะ หูนะคะมีไว้ใช้สำหรับฟังสิ่งต่างๆรอบตัวเรามีไว้ฟังเพลงก็ได้นะคะ และวิธีการรักษาหูที่ถูกต้องนะคะห้ามเด็กๆเอาไม้แคะหู เอาอะไรแหย่หู นะคะและถ้าออกไปไหนเจอเสียงดังนะคะให้เด็กๆมีหูฟังนี่แบบในรูปนี้นะคะนี่มันเด็กในรูปนี้นะคะ ใส่หูฟังป้องกันหูนะคะเพราะถ้าเกิดมีเสียงที่ดังมากๆสามารถทำลายระบบประสาทหูได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเรื่องจมูกนะคะ จมูกภาษาอังกฤษว่า nose จมูก nose จมูกนะคะเวลาเด็กๆฟังแล้วออกเสียงภาษาอังกฤษตาม kru nan ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนโรงเรียนนานาชาติได้นะคะ อ่ะ จมูกมีไว้สูดดมสิ่งต่างๆนะคะเช่นเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ ดมดอกไม้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆดมจากดอกไม้ใช้จมูกดม ถ้าหอม รู้ว่าสิ่งไหนหอมสิ่งไหนเหม็นใช่ไหมคะวิธีการดูแลรักษาห้ามใช้นิ้วหรือสิ่งอื่นๆแหย่เข้าไปในจมูกนะคะ จะทำให้จมูกอักเสบได้นะคะ และห้ามนำสิ่งของใส่ปากใส่จมูกด้วยนะคะ แล้วเวลาช่วงนี้ยุคโควิดนะคะ เด็กๆไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมสเห็นไหมคะ เหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้เลย สวมแมสปิดจมูกไว้นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรค เข้าสู่ปอดนะคะ ต่อไปเรื่องปากนะคะ เห็นไหมคะ ปากภาษาอังกฤษว่า mouth ปาก พูดตาม kru nan นะคะ mouth ปากนะคะ อ่ะเด็กๆลองมาดูนะคะ ปากมีไว้ทำอะไรคะ ใช้พูดคุยกับคนอื่นก็ได้ ใช่ไหมคะ ใช้ทานอาหาร ทานขนม ทานไอติมได้หมดเลย ใช่ไหมคะ วิธีการดูแลรักษาปากคือ เด็กๆต้องทำความสะอาดปาก ต้องแปรงฟัน แปรง ทำความสะอาดช่องปาก ทั้งตอนตื่นมาและก่อนนอนใช่ไหมคะ ไม่งั้นจะทำให้ปากสกปรกได้มีกลิ่นปากนะคะ และจะตามมาด้วยการปวดฟันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ รูปมือนะคะ อ่ะ มือภาษาอังกฤษว่า hand มือ อีกทีนะคะ พูดตาม kru nan นะคะ hand มือนะคะ มือใช้หยิบจับสิ่งของนะคะ เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้กำลังเก็บขยะอยู่นะคะ ใช้มือหยิบขวดน้ำนะคะ ใส่ถุงขยะใช่ไหมคะ และเด็กผู้ชายคนนี้ก็กำลังเขียนหนังสือโดยใช้มือจับดินสอนะคะ เห็นไหมคะ มือของเรามีประโยชน์มากเลยนะคะ วิธีการดูแลมือของเราคือจะต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ ยิ่งช่วงนี้ยุคโควิดเราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือแล้วถูสบู่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็ตัดเล็บดูแลเล็บอยู่เสมอนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยดูให้นะคะ ถ้าเล็บยาวแล้วไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า คุณพ่อคุณแม่คะตัดเล็บให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ตัดเล็บให้หนูหน่อยได้ไหมครับนะลูกนะ ตัดเล็บให้สั้นเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ย ถ้าเล็บเรายาว เชื้อโรคจะเข้าไปอยู่ในซอกเล็บของเรานะคะ และจะเวลาเราหยิบอาหารทานจะทำให้เราท้องเสียได้นะคะ ต่อไปรูปเท้านะคะ ภาษาอังกฤษคือ foot เท้า อีกทีนะคะ foot เท้านะคะ เท้ามีหน้าที่ทำอะไรคะ ช่วยให้เราเดินไปไหนมาไหนสถานที่ต่างๆได้เดินวิ่งได้เตะฟุตบอลก็ได้ใช่ไหมคะ วิธีการดูแลรักษาเท้าของเรา เราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยและ ตัดเล็บเท้าให้สั้นด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณแนนขอจบการ เรียนเรื่องสุขสดใสในร่างกายของเราเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย